การเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตามคำเชิญของสภาอุตสาหกรรมลาวในวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาพันตำรวจโททักษิณกล่าวถึงความสำคัญของการสร้างความร่วมมือระหว่างชาติสมาชิกอาเซียนเนื่องจากในปี 2515 จะเกิดประชาคมอาเซียนซึ่งเป็นแนวทางสร้างการเติบโตในภูมิภาคร่วมกันโดยเฉพาะการเปิดเขตเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากชาติสมาชิก
วิธีแก้อย่างประเทศ อย่างลาวกัมพูชาพม่า ต้องทำงานร่วมกับประเทศอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย ต้องวางยุทธศาสตร์ร่วมกันว่าอะไรที่มาผลิตที่ลาวแล้วต้นทุนต่ำกว่า ก็ผลิตที่ลาว อะไรที่เป็นสิ่งที่มี ที่ผลิตที่ไทยมีประสิทธิภาพเหนือกว่าก็ผลิตที่ไทย เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่สามารถจะปิดตัวเองได้ เมื่อบอกว่ามันเป็นชุมชนเศรษฐกิจเดียวกันแล้วเนี่ยปิดตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นห้ามคบเฉพาะเพื่อนในประเทศเดียวกัน เราต้องคบเพื่อนทั้งอาเซียนแล้ว ก่อนที่จะคบเพื่อนทั้งโลก เพราะฉะนั้นเพื่อนทั้งอาเซียนต้องมี เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องปลองดอง ในประเทศเดียวกันยังไม่คบกันแล้วอีก10ประเทศจะคบกันยังไง
พันตำรวจโททักษิณเปิดเผยว่าปัจจุบันการเมืองระหว่างประเทศเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ทางการเมืองเท่านั้นสิ่งที่จะทำให้อุปสรรคต่างๆลุล่วงไปได้ด้วยดีคือคณะรัฐมนตรีของแต่ละประเทศจะต้องทำความรู้จักกัน
นั้นรัฐบาลทุกประเทศจะต้องมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น รัฐมนตรีทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกัน counterpart กันเนี่ย จะต้องมีการพบปะพูดคุยกันบ่อยๆ ถ้าจำได้ตอนสมัยผมยัง ทำหน้าที่อยู่นั้นเนี่ย ผมได้ประชุมครม.ร่วม กับหลายประเทศ ในอาเซียน เพื่อจะให้รัฐมนตรีได้รู้จักกัน แล้วจะได้ทำงานร่วมกัน เพราะเราจะมองว่าเป็นคนละประเทศไม่ได้แล้ว เราถือเราเป็นภูมิภาคเดียวกัน โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน แล้วผมก็บอกด้วยกันว่าทุกคนว่าต้องใจกว้าง เราต้องใจกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยนั้นมีเศรษฐกิจที่ GDP เมื่อรวมกันกับลาวเขมร พม่า ไทย GDP 100% เป็นของไทยสัก 90% เพราะฉะนั้นไทยจะต้องใจกว้าง ไทยจะต้องส่งเสริมให้ประเทศเพื่อนบ้านแข็งแรง
นอกจากนี้ยังย้ำให้ประเทศลาวรักษาแหล่งน้ำธรรมชาติ เนื่องจากเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า สามารถเปลี่ยนมาเป็นกระแสไฟฟ้า จำหน่ายในภูมิภาคได้อย่างมั่นคง ส่วนประเทศไทยต้องให้ความสำคัญกับปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง เนื่องจากเป็นภัยธรรมชาติที่ต้องเผชิญอยู่บ่อยครั้ง แม้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะไม่ได้มีบทบาททางการเมืองในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ผลงานที่ผ่านมาทั้งการบริหารธุรกิจและการบริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ภารกิจส่วนใหญ่ในช่วงนี้จึงเป็นการบรรยายและให้คำแนะนำทางเศรษฐกิจในประเทศต่างๆ ตามคำเชิญของแต่ละองค์กร รวมทั้งที่ประเทศลาวแห่งนี้ด้วย วีระนันท์กันหา Voice TV รายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว